สวัสดีค่ะ Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่กันแบบ random เนาะในหัวข้อเรื่องคุณกำลังจะดึงดูดเอาสิ่งใดเข้ามานะคะ มาดูกัน บางคนเขาก็กำลังใช้กฎของแรงดึงดูดเนาะแล้วก็กำลังตั้งจิตอธิษฐานในบางคนนะคะ หรือบางคนกำลังร้องขอกับจักรวาลกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บางคนไปทำบุญไปไหว้พระก็ตั้งจิตอธิษฐานเนาะสิ่งนั้นที่คุณร้องขอออกไปเนี่ย จักรวาลได้ยินได้ทราบไหมและกำลังจะดึงดูดสิ่งใดเข้ามานะคะ ในตัวคุณกำลังจะดึงดูดสิ่งใดเข้ามาเนาะการอ่านแบบนี้จะเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ เราไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่งนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเนาะเพราะฉะนั้นถ้าใครอ่านแล้วตรงดูแล้วคิดว่าใช่ ก็ถือว่านี่เป็นพลังงานของคุณนะคะ มาดูกันว่าคุณกำลังจะดึงดูดสิ่งใดเข้ามา ใบแรก The Fool The Fool เป็นลักษณะของการเริ่มต้น การเริ่มต้น การทำอะไรใหม่ๆ การได้ออกไปเรียนรู้โลกกว้างเนาะ บางคนอาจจะออกจากงาน เปลี่ยนงาน ย้ายงาน บางคนอาจจะออกเดินทางไปทำในสิ่งที่คุณอยากทำ อยากท่องเที่ยว อยากเดินทาง อยากทำอะไรใหม่ๆ บางคนอาจจะรับสัตว์เลี้ยงมาเลี้ยงเนาะ เป็นแบบสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ ตัวโปรด <laughs> มีตัวโปรดตัวใหม่ก็เป็นไปได้นะคะ บางคนอาจจะทำงานที่เกี่ยวกับออนไลน์ ดูดิ ไพ่7ถ้วยก็ขึ้นมา7ถ้วยเป็นลักษณะของความคิดจินตนาการมโน ความคิดความสร้างสรรค์การใช้กฎของแรงดึงดูดเนี่ยคุณกำลังใช้กฎของแรงดึงดูดอยู่และ จักรวาลกำลังจะบอกว่า สิ่งที่คุณส่งออกไป ให้จักรวาลได้รับรู้รับทราบ คุณกำลังจะดึงดูดอะไรเข้ามานะคะ มาดูกันต่อนะ Seven of Cups คุณบางคนอาจจะแบบอยากได้หลายสิ่ง อยากมีหลายอย่างเนาะอยากมีบ้าน อยากมีรถ อยากมีความสุข มีความต้องการหลายอย่างในชีวิตนะคะ มาดูกันต่อ คุณกำลังจะดึงดูดสิ่งใดเข้ามา The Fool เมื่อกี้อย่างที่เราพูดค้างอยู่ The Fool เป็นลักษณะของคนที่ทำงานที่เกี่ยวกับออนไลน์ สื่อสาร ธุรกิจ บางคนอาจจะเป็นยูทูบเบอร์แบบนี้ก็ได้นะคะเนาะเป็นแบบเป็นงานอิสระ เป็นคนที่มีอิสระดูจากไพ่เนาะมีอิสระมีเสรีมีอิสระในเรื่องของเวลาในเรื่องของการทำงาน คือเขาเรียกว่าการบริหารงานบริหารเวลาด้วยได้ด้วยตนเองประมาณนี้ค่ะ มาดูกันว่าช่วงนี้คุณจะดึงดูดเอาสิ่งใดเรื่องใดเข้ามานะคะว้าว The Temperance Temperance เป็นไพ่ประจำราศีธนูนะคะ การเปลี่ยนแปลง การโยกย้าย การเดินทาง คุณมีเกณฑ์กำลังจะเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเดินทางนะคะ บางคนอาจจะเดินทางไกลไปต่างประเทศ บางคนอาจจะเป็นลักษณะของการเปลี่ยนแปลง โยกย้ายสถานที่ทำงาน เนี่ย สถานที่ทำงาน ออกจากงาน เปลี่ยนงาน เนาะ ในเรื่องของการเดินทางก็ด้วยนะคะ ในช่วงนี้ถ้าเป็นในเรื่องของสายมูเนาะ ใครสวดมนต์ไหว้พระให้กรวดน้ำด้วยนะคะ กรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรด้วยนะ คุณกำลังจะดึงดูดเอาสิ่งใดเข้ามาในช่วงนี้นะคะSeven of Swords Seven of Swords มันอาจจะเป็นปัญหาอุปสรรคความคิดนะคะ ความคิดวิตกกังวลภายในจิตใจของเราเอง หรือปัญหาที่กำลังจะเข้ามาให้เราได้รับมือนะคะ ในช่วงนี้เนาะมันอาจจะเราอาจจะเจอกับ อะไรที่มันดูยากดูเหนื่อยนะคะ แต่เราจะสามารถฝ่าฟันมันไปได้เนาะ ในการที่เราดูจากไพ่นะ5ดาบมันจะเป็นลักษณะที่ปัญหาอะไรก็แล้วแต่ที่เข้ามาเราจะสามารถฝ่าฟันมันไปได้ แต่ว่ามันเป็นลักษณะของการที่คนอื่นเขาทิ้งดาบไปหมดแล้ว เราชนะก็จริง แต่คนอื่นเขาก็หันหลังให้เราเช่นกัน เพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะตัดสินใจทำ ลงมือแก้ไขปัญหาในเรื่องใดก็แล้วแต่เนี่ยให้เราใช้ ความคิด มองให้รอบมองให้กว้าง มองไปถึงคนข้างหลัง มองไปถึงเพื่อนร่วมงานด้วยว่าในลักษณะของการแก้ไขปัญหาอันนี้มันจะกระทบกับคนอื่นหรือเปล่านะคะเนาะไม่ใช่เห็นแต่เราคนเดียวนะคะ ดูกันต่อนะคะ คุณกำลังจะดึงดูดเอาสิ่งใดเข้ามานะ อะไรกระโดดออกมาสิ8ถ้วย คุณกำลังจะเดินทางจริงอะเนี่ยบางคนออกจากที่เดิม ออกจากจุดเดิม ออกจากงานเดิม ออกจากความสัมพันธ์เดิม มันเหมือนอยู่ที่เดิมแล้วไม่ตอบโจทย์ อยู่ที่เดิมแล้วมันคับใจ อยู่ที่เดิมแล้วมัน ผิดหวัง ไม่ตอบโจทย์ อึดอัดเนาะคุณก็หันหลังให้กับตรงนั้นแล้ว เป็นลักษณะของคนที่หันหลังแล้วก็เดินออกมาจากที่เดิมนะคะ คุณกำลังจะเดินทางออกห่างจากบ้าน ออกห่างจากคนรัก ออกห่างจากครอบครัว บางคนอาจจะเดินทางไปทำงาน เดินทางไปท่องเที่ยวเนาะมีเกณฑ์บางคนอาจจะเดินทางไกลไปต่างประเทศเลยก็ได้นะคะ มาดูกันต่อนะคะ คุณกำลังจะดึงดูดเอาสิ่งใดเข้ามานะคะ ในช่วงนี้นะTwo of Cups บางคนดึงดูดเอาความรักความสัมพันธ์เข้ามาในช่วงนี้ คุณมีเกณฑ์กำลังจะได้พบคู่ บางคนอาจจะพบเจอจากการเดินทาง การเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายของคุณในครั้งนี้ จะนำพาให้คุณได้พบคู่ คนนี้เป็นคู่แท้นะเป็นกัลยาณมิตร ถ้าบางคนไม่ได้คิดหวังในเรื่องของคู่ คุณก็อาจจะได้เจอกับเพื่อน คนที่เป็นกัลยาณมิตร คนที่จะมา นำพาเราให้ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆ แนะนำสิ่งดีๆให้เนี่ยคนเนี้ย ดูกันต่อนะคะ คนโสดมีเกณฑ์พบคู่นะ พบคู่เขาเรียกว่าพบแล้วถูกใจเป็นคู่แท้ด้วยคนนี้นะคะ คุณกำลังจะดึงดูดสิ่งใดเข้ามานะคะ ในช่วงนี้นะ พบคู่จริงๆอ่ะอุ้ย1ถ้วย2ถ้วยแล้วก็มี1ถ้วยด้วยนะคะเนี่ยคุณคนโสดมีเกณฑ์พบเจอความรักเป็นรักที่แบบพบแล้วถูกใจปิ๊งปังใช่เลยนะคะหรือคุณมีเกณฑ์ที่กำลังจะได้ของขวัญของฝากของกำนัน ของชิ้นใหญ่บ้านรถเนี่ยในสิ่งที่คุณมุ่งหวังเนี่ยตั้งจิตอธิษฐานขอพร คิดใช้จินตนาการใช้กฎของแรงดึงดูดคุณกำลังจะได้ บางคนอาจจะเจอกับความรัก ความสัมพันธ์บางคนอาจจะเจอได้ของขวัญของชิ้นใหญ่ คิดอยาก รวยจะได้รวยคิดอยากได้บ้านได้รถคุณจะได้นะไพ่มันออกมาแบบนี้เราอ่านแบบนี้เลยนะ เราอ่านตามที่ไพ่บอกเลยนะคะ คุณกำลังจะดึงดูดเอาสิ่งใดเข้ามานะคะ ว้าว Five of Wands มี Five of Swords แล้วก็มี Five of Wands เนาะเป็นลักษณะของความขัดแย้งวุ่นวาย เนาะถกเถียงเนาะบางคนอาจจะมีในเรื่องของเอกสารงานผู้คนการติดต่อเนาะติดต่อผู้คนในช่วงนี้ก็อย่าใช้อารมณ์ให้มีสติอย่าวู่วามนะคะไม่งั้นจะปะทะได้เนาะ ในถ้าเราแบบ เอา อารมณ์เป็นตัวนำเนาะเอาอารมณ์เป็นที่ตั้งก็มีเกณฑ์จะปะทะนะคะเนาะ ซึ่ง พอเราอารมณ์เสียเนี่ยสิ่งดีๆเรื่องดีๆที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยมันจะค่อยๆถอยห่างนะคะเพราะฉะนั้นให้คิดดีคิดบวก เอาไว้นะคะอะไรปล่อยผ่านได้ก็ปล่อยผ่านมันไปเนาะ มาQueen of Cup Queen of Cup เป็นลักษณะของ คนที่วิตกกังวลคิดมากคิดเยอะน้อยใจเนาะอาจจะเป็นตัวคุณเองนี่แหละที่แบบไปรับรู้รับฟังเรื่องอะไรมาเลยทำให้แบบกังวลใจเนาะ หรือคุณอาจจะเป็นคนที่มี sixth sense มี sixth sense มีสัมผัสเนาะช่วงนี้ ให้เชื่อ sense ของตนเอง sense คุณแรงคุณเป็นคนที่ sense แม่นเนาะ เป็นคนฝันแม่นด้วยนะคะ ในช่วงนี้เนาะ คุณเป็นคนที่ให้คำปรึกษาคนอื่นได้ดีนะคะ ใครก็ชอบมา ขอคำปรึกษากับคุณอ่ะโอ้ยนี่คุณมีเกณฑ์จะเจอความรักเดี๋ยวเราเซ็นเซอร์ตรงนี้ให้นะคะ คุณ The Lover เนาะ The Lover มีเกณฑ์จะพบเจอกับความรักความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะมาจากการเดินทางจริงๆด้วยรักครั้งนี้เป็นรักแรกพบเป็นลักษณะที่ถูกใจใช่เลยนะคุณเป็นคนมีเสน่ห์ มีเสน่ห์กับคนรอบข้างมีเสน่ห์ทั้งรูปร่างหน้าตาทั้งวาจาพูดจามีเสน่ห์ทำงานที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจออนไลน์สื่อสาร เขาเรียกว่าอะไรขายของสวยๆงามๆของใช้เครื่องประดับของผู้หญิงอะไรแบบเนี้ย คุณจะทำได้ดีนะคะช่วงนี้ ดีมากเลยอะพูดแล้วได้เงินนะเจรจาแล้วได้เงินให้พูดดีคิดดีเข้าไว้นะคะ ขออีก3ใบ คุณกำลังจะดึงดูดเอาสิ่งใดเข้ามานะคะคุณกำลังจะดึงดูดเอาสิ่งใดเข้ามาในช่วงนี้นะมันตกมา2ใบเอาใหม่เนาะคุณกำลังจะดึงดูดสิ่งใดเข้ามา ช่วงนี้คุณกำลังจะดึงดูดสิ่งใดเข้ามาช่วยบอกถึงคนที่เข้ามาดูคลิปในวันนี้คุณกำลังจะดึงดูดสิ่งใดเข้ามา โอ้ย แนววอนอัศวินถือไม้ คุณก็เป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจทำอะไรทำจริง คุณกำลังจะเดินทางจริงนะเป็นลักษณะของการเดินทางการ บางคนอาจจะเดินทางไปทำงานเป็นคุณที่บุกตะลุยสู้ชอบลงมือชอบปฏิบัติเนาะเป็นลักษณะของคนที่เกิดธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเนี่ย เนาะหรือถ้าเป็นในสายมู ไพ่ใบนี้เขาหมายถึงท้าวเวสสุวรรณเนาะใครขอพรใครตั้งจิตอธิษฐานอะไรไว้ขอพรกับท่านดูท่านจะ เขาเรียกว่าประทานพรในสิ่งที่คุณขอให้นะคะ ขอเพิ่มนะขอเพิ่มอีก2ใบคุณกำลังจะดึงดูดสิ่งใดเข้ามานะคะในช่วงนี้คุณกำลังจะดึงดูดเอาสิ่งใดเข้ามา ไหวสามดาบ บางคน ผิดหวังอกหัก ช้ำใจโดนแทงข้างหลังอาจจะมาจากคนรอบข้างเพื่อนร่วมงานพูดใส่ร้ายป้ายสีพูดกระแนะกระแหนนะทำเนี่ยมันต้องอาจจะมีบ้างมันอาจจะมีเนี่ยคนที่ เราอยู่ในสังคมเนาะมันก็ไม่ได้มีใครคิดดีพูดดีกับเราตลอดเวลามันก็อาจจะมีบ้างคำพูดบางคำทำให้เราแบบ ไม่พอใจหรือบางคนอาจจะเจอแบบนี้มานานแล้วพูดกระแนะกระแหนตลอดเวลาแทงข้างหลังแย่งผลงานประมาณนี้เนาะ จนทำให้คุณอ่ะไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยมันทำให้คุณแบบเดินออกมาจากหันหลังให้กับที่เนี้ยที่เดิมที่คุณอยู่เนี่ย หรือบางคนเจอใครในช่วงนี้ให้ศึกษาให้ดูใจให้ดีๆหรือบางคนคนที่มีคู่ เอาใหม่คนที่มีคู่ก็ให้ดูให้ตรวจสอบเนาะบางคนอาจจะเจอกับรักสามเศร้าเราสามคนในบางคนนะคะการอ่านแบบนี้มันจะเป็นการอ่านแบบ general reading เราไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่งนะคะบางคนคือคนที่เข้ามาดูมันจะแบบส่งพลังงานเข้ามาหลายๆอย่างเนาะแล้วก็อาจจะมีพลังงานของคนบางคนที่กำลังอาจจะเจอกับ รักสามเศร้าเราสามคนก็เป็นไปได้นะคะขออีกใบหนึ่ง คุณกำลังจะดึงดูดเอาเรื่องใดสิ่งใดเข้ามานะคะ อันนี้พี่ไพ่มาบอกมาเตือนให้เราระมัดระวังไม่ใช่ให้เรากลัวเนาะเรารู้ก่อนก็ให้เราอยู่เหนือ ความคิดนะคะ อะไรกันโดดออกมา The Magician อัศจรรย์ปาฏิหาริย์เรื่องราวดีๆสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคุณเป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถคุณเป็นคนเก่งนะดูจากเนี่ย Infinity ที่อยู่บนหัวเนี่ยคุณเป็นคนที่เรียนรู้อะไรได้ไวถ้าเป็นในเรื่องของงาน ถ้าใครที่ทำงานประจำคุณมีเกณฑ์กำลังจะได้ยกย้ายเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงานขยับขยายเติบโตเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเงินดีพูดดีช่วงนี้พูดแล้วมีเสน่ห์ เนี่ยพูดแล้วมีเสน่ห์พูดแล้วได้เงิน คุณเป็นคนที่เก่งหลายอย่างเรียนรู้อะไรได้ไวนะคะ หรือคุณอาจจะเป็นลักษณะของคนที่เป็นนักอ่านไพ่พยากรณ์ก็ได้ที่เข้ามาดูคลิปเราในวันนี้นะคะเรายินดีแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะวันนี้เราอ่านให้ประมาณนี้ขอให้ทุกคนดึงดูดไปแต่พลังงานดีๆพลังงานบวกๆนะคะอันไหนที่ไม่ถูกใจไม่ตอบโจทย์ทิ้งไว้ตรงนี้ไม่ต้องรับไปนะคะรับไปแต่พลังงานดีๆความรักความสุข ความสำเร็จ ความอุดมสมบูรณ์ความ เขาเรียกว่าการเงินก็ลื่นไหลการเงินก็ใช้เงินคล่องหาเงินเก่งนะลักษณะของ The Lover หาเงินเก่งเนี่ยหาเงินเก่ง ใช้จ่ายมีเงินให้ใช้จ่ายได้คล่องมือนะคะมีเงินเข้ามีโชคด้วยเนี่ย Magician มีโชคด้วยมีโชคในเรื่องของงานในเรื่องของเงิน บางคนอาจจะได้เจอแบบจะเจอความรักแบบปุ๊บปับไม่ทันตั้งตัวเนอะหรือบางคนอาจจะมีเรื่องให้ต้องกังวลก็ ถือว่าพี่ไพ่ออกมาเตือนออกมาบอกแล้วกันนะคะวันนี้เราอ่านให้ประมาณนี้ต้องลาไปก่อนขอบคุณทุกคนทุกท่านมากๆเลยที่เข้ามารับชมรับฟังช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ขอบคุณทุกขวัญทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์น่ารักน่ารักมากๆเลยที่ส่งมาให้กับแม่หมอแล้วก็ทางช่องนะคะขอบคุณมากๆเลยวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากค่ะ Magic Tarot by Kitty ค่ะ